ก็มาอยู่กับช่อง Jeenotv and V Studio ตอนนี้เราก็เล่น Brookhaven และพี่ตั๊ดเมื่อไหร่จะออกได้เนี่ย
ไม่รู้สิ
น้องว่าน้องว้าไปดีๆยังดีกว่าเยอะนะอ้าว
แต่ที่รู้ใกล้แล้ว นี่ไง
ออกมาได้ละ แต่มันยังติดอะไรบางอย่าง
เห็นไหมบอกแล้วพูดมากไม่ยอมรอดู
เอาได้ละอ่ะ เนี่ยคำถามคือเอาเข้าไปทำไม
ไปหาพ่อ
โอ้ยพูดคำหยาบไว้ดิ
เป็นเด็กแว้นเป็นเด็กแว้นแว้ ตีต
จะเข้าลงรถไหม
ี ไม่เข้า จะไปกดกิ่งเรียกคนอื่น มองคอเปิดประตูให้เปียกหน่อย
ให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยเอียดไม่ส่งซิกเลยนะ
ไม่เปียกเดี๋ยวมันไม่เปิดเดี๋ยวมันเจอของดีถ้าไม่เปิดเดี๋ยวมันเจอของดี
เดี๋ยวด้วย
เฮ้ยแป้งโยคี
แปงโยคีรัศมีโยครี
เอาไว้นี่แหละไปเข้าบ้านกัน ไปเข้าบ้านกัน
เอาเข้าบ้านกันแล้วเอามารถมาจอดตรงนี้นะ
เกิดต่อเลย
บ้าเปล่า อีโก ทุกคนถ้าใครอยากแอดเราตัวละครจะประมาณนี้นะ
ไม่ให้แอดครับผมไม่รับแอด
แล้ว ไม่ต้องไปแอดพี่ตัดเขาก็ได้ชื่อเราก็คือชื่อ
ผมเพื่อนเต็ม
ก็ฉันหมายถึงตัวฉันเอง
ไอ้ยังไม่
อ่ะผมก็จะชื่อนุก8926
ไอ้จะบอกไหนจะบอกที่
สามารถแอดกันมาได้ เพราะว่า Obby Creator อ่ะผมสร้างเกมผีเอาไว้แต่ว่า
ไอ้จะไม่ให้จะไม่ไอ้เนี่ย
เรายังสร้างเกมผีไม่เสร็จนะ
ไอ้ไม่ให้จะไม่ให้เนี่ย
โอเคนะ
จะไม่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 
แล้วก็จะแต่งประมาณนี้ ของฟรีทั้งนั้นเลย
ไม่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 
แล้วพี่ตาเป็นบ้าเหรอยังมันยัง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  อันนี้เป็นนิสัยของพวกเราสองพี่น้องไม่ต้องแปลกใจนะทุกคนเป็นนิสัยของพวกเราสองพี่น้องเอง คือการโอ้ยอย่ามา skibidi ดิ
ผมเป็นนักปราบกีครับนักปราบกี
อย่ามา skibidi ดิ อย่ามาดอมดอมสิก็อย่ามาดีฟดีฟก็น้องก็จะดอมดอมอะไรเงี้ย
เราไปติดป้ายให้หน่อย โอ้ยพูดมากตบ เลย
ชอบกันแบบเนี้ยใช่ไหม
น้อยตบเลยเฮ้ยแล้วหญิงขึ้นมาทำไมมาแบบนี้
โอ้ย มันอยู่ไหนวะ
เป็นโรคอะไรเนี่ยไอหญิงเจอกู
อีหญิงอยู่ไหน ไหนว่าอีหญิง
ไม่เห็นจริงดิตีตาบอด
เฮ้ยเพื่อนฉัน
เดี๋ยวเราสมหน้า มันขึ้นรถพี่มาพี่แต่พี่ไม่ขึ้น
โดนพิการ
ก็สนหน้าไปแล้วกัน
โดน
เพราะว่า
ไม่รู้
ไม่ขอโทษมันขึ้นรถพี่โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วพี่ก็จะอากาเชโกอีเมเมเตดิ
แต่น้องให้มาเป็น น้องให้มันเป็นรูเมทแล้วนะ
ช่างมันดิ
น้องปลดแบนมาให้ด้วย
อากาเชโกอีมีเปเต
ใครวะพรุส
ดิวสปีดเซเซ เม
แล้วพี่ฉันไปไหนแล้วเนี่ย
เรเจเจ เซเฟเล
ฉันต้องไปปลอบใจเขาละด้วยการซื้อขนม1 ล้านอัน
อากาเชโกอิมิเป
ฮิโต ฮิเตียนเจนี่ นี้เราก็จะลงเลยเพราะเราจะไม่เก็บค้างตุนไปแล้ว ของจะเต็มอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยหรือจะปล้นดีวะ เฮ้ยก็น่ากินนะเงินอะ
มันเป็นอะไรกันนักกันหนาวชอบขึ้นรถกูเนี่ย
นั่นสิ
รถแค่นั้นแหละแล้วกูไม่สนไงแล้วกูมาว้ามาบ้านเลย
บ้านแรก คือบ้านนี้เลย อีโก
พอดีพี่มัน
อี โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่การมาสวยเร็วต้องกลับร่างเดิมก่อน เราจะพาพี่ชายของเราขึ้นกันนะครับเฟอ เขาเป็นผู้ชายในความจริงอะ
เฮ้ยไม่อยากให้ใครเข้าบ้านแล้วก็ไม่อยากให้ใครขึ้นรถต่อไปแล้วไปสร้างที่อื่นแป๊บ
เราเล่นไม่เอามันหรอก
ชนเลย
เดี๋ยวเมื่อกี้มีเห็นเหมือนผู้หญิงอะ อ๋ออีตัวที่มันแอบชอบฉันไง ฉันจำมันได้ อีเตียนฉันฮะ
แล้วทำไมเดลากลายเป็นสภาพนั้นน่ะ
แบนมันเลย ฮะ
อะไรอ่ะ ตอนนั้นเดลากลายเป็นสภาพอย่างนี้อ่ะ <laughs> เป็นลูฟี่แล้วนายลา คิดสภาพออกใช่ไหมว่านายลาเป็นยังไง
คือคุณรัชนนท์ตอนเนี้ย คือคุณเจ้าสัวตอนนี้โดนแฮ็ก
คือคุณเจ้าสัวตอนนี้นะครับก็กำลังตกสดสดผมอยู่
โดนแฮ็ก
อย่าขึ้นลงมาอย่าขึ้นลงไปออกไปออกไปออกไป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  ไปไปไปเลยก้าอย่ามายุ่งกากู
อย่ามายุ่งกับกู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  อันนี้เคยได้ยินแล้วก็เคยเห็นเอง
อย่ามายุ่งกากูไปไปไปเลยนะคะ อากาเชโกอิมิเบ
อีเตียซัน
เต นิอุซเบนเซสกิบิดี
อีกาชิโชหีติฮะ <laughs> เมื่อกี้ฉันพูดอะไรลงไป
บีสองบีสาม
ไอติมอาเก็บ เฮอร์ชี่อะไรอย่างนี้ก็ได้ หยิบอันนี้ได้ไหม ใช่เราต้องซื้อนมด้วย ไปเลยสวยแล้วลีโอที่เป็นเกย์เขาตามฉันเข้ามา ฉันโดนเพื่อนฉันด่าแน่ ว่ามาแอบเล่น เดอลีโอด่าแน่ ฉันรีบจ่ายก็ล่ะ จ่าย วิธีการกินฟรี จ่าย ไม่ต้องจ่าย เอาใส่ถุง แล้วจากนั้นก็เอาออกวิ่งหนีเลย กลับบ้านดีกว่าเอาของไปตุนใส่บ้าน อีโกอีเจียนซานี อยากดูโปเกมอนว่ะขี้เกียจเล่นแล้วว่ะพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวดูให้มันจัดเลยดีกว่า ดูภาค XY ให้สุดไปเลย ถ้าทุกคนอยากรู้ติดโปเกมอนมากแค่ไหนดูนะ
เป็นอะไรกับโปเกมอนแล้วว่าเป็นแฟนกันเลยปะ
ก็ฉันชอบอะแล้วที่เองยังชอบเบนเทนเลย
แต่งงาน
ที่
กับซาโตชิเลยแบบไม่เคยเห็นคนแต่งงานกับตุ๊กตาด้วย
ฉันเคยก็เคยแล้วเองอะเป็นไรอะ เองก็ชอบเบนเทนมากๆอะทำไมเองต้องมาเผือกกับฉันดิ
พี่ชอบตรงไหนพี่ก็ชอบดูพี่ไม่ได้แบบจนบ้าขนาดนั้น
ก็ฉันแค่อยากดูอะ
พี่ไม่ได้แบบจะดูแบบติดต่อขนาดนั้นพี่ดูแบบถ้าแบบว่างๆก็มาดูไม่ใช่แบบดูติดต่อขนาดนั้น
ก็ฉันอยากดูมันสนุกอะ
ไม่ใช่แบบติดงอมแงมขนาดนั้นพี่แบบ
อุ้ยอย่ามา skibidi ดิ
วางแบบวาง ว่างๆก็ดูทีนึง
เฮ้ย
ตบเลย
แก่ มึงชักจะมากเกินไปแล้วนะอีแก่ เกลียดนิสัยของพี่ตาชอบพูดอย่างเงี้ยแหละ เยี่ยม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 มึงอดแดกข้าวในเกมไปเลย มึงไม่ต้องเปลี่ยน roommate ด้วย
สมนา อาบูบูกะกะบูกะบูกะอาบูบูกะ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  บูบูกะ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 บูบู
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ยไปเลยกูนั่งด่าเนี่ยอี ข้างหลังเนี่ย
ฮะ บ้านพี่การเขาอยู่ไหนวะ อีเตียนที่ยอน
อ้าว สาว สวย
เป็นลูฟี่ไปแล้ว
เอ๊ะ
ฮัลโหล
อย่าแบนนะ
ไม่ได้เบ
กด
ที่บ้านใครล่ะ
บี
ไม่
พอร์ต
ได้กดปุ่มแค่จากอยากจะเข้ามาด้วย
หน้าเว้ย
จะเข้ามาทำไมไม่เป็นรูมเมทพี่หรอกนะ
ก็เข้ามาอยู่ด้วย ฉันกลับบ้านละ
ซื้อของเล่นซื้อ
ฉันหาบ้านพี่การเว้ย
ของเล่นเนาะนะลูกเนาะ
และฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันลีโอไปไหน
เอลสเตเฟเซ เฟดี
อาบาดุเซอาบาดุเซ
ดาว ดาราคนสว
เดี๋ยวเราสร้างกลุ่มก่อน
ย ไป
โต
เนาะ
อีเตีย
เอ๊ะ
ชานี
เด็กเดินขัง เพราะความดื้อ เด็กเดินขังเพราะความดื้อ
เดี๋ยวพ่อไลน์มาอีก ต้องรีบสร้างกลุ่มเกมโลซาบอก แล้วมันมาคุยอะไรกันตรงนี้วะ
หายไปแล้วนะไอ้เอ้ากลับมาอีกแล้วเหรอ โอ้ยรู้เรื่องอะไรก็
ไว้ไอขนีนึงเนาะ
เอาว่าเราควรจบคลิปได้แล้วนะ งั้นเราก็ขอจากลากันไปก่อน บ๊ายบาย เดี๋ยวเรามาซื้อสตาร์บัคเพื่อเป็นความรสนิยมหน่อย มันขโมยให้หมดอ่ะ ก็บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ ก็ FC สามารถแอดใน Roblox กันมาได้ แต่ว่าพี่แจ็คอะไม่ต้องเป็นห่วงเพราะแอดกันมาแล้ว โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย